สวัสดีครับ เดินทางเดินทางแล้วก็เดินทางนะครับ ช่วงนี้ เดินทาง เข้ากรุงเทพกลับมาก็เดินทางไปไหว้นะครับคือที่บ้านผมเนี่ย ไม่ไหว้เจ้าไปไหว้รวมกับพี่น้องก็ดีครับปีหนึ่งก็ได้ไปเจอพี่น้องหลายรอบนะครับทั้ง ศาสตร์ทั้งเชงเม้งทั้ง กวยนีหรือตรุษจีนนะครับ ก็ขอ อวยพรสิ่งที่ดีๆนะครับสำหรับ ช่วงตรุษจีนนี้นะครับ อวยพรกันแบบภาษาไทยแล้วกันเพราะว่าจะได้เข้าใจง่าย ถ้าอวยพรเป็นภาษาจีนเนี่ยผม ได้คุยกับลูกจีนหลายๆคนแล้วนะครับทุกวันนี้ก็พอฟังจีนออกบ้างนะครับ แทบพูดไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออวยพรว่า ในวาระตรุษจีนวันนี้คือตรุษจีนจริงๆครับเมื่อวานเป็นวันไหว้นะครับเมื่อวานเป็นวันสิ้นปีวันที่ก็คือวันที่30เดือน12ของจีนนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันตรุษจีนก็คือวันที่1ของคนจีนวันที่1เดือน1ก็ถือโอกาสนี้นะครับในทุ่งตรุษจีนเนี่ยนะครับก็ขออวยพรให้ ไม่ว่าเป็นคนเชื้อสายใดๆก็ตามนะครับก็ขอให้ได้รับพร นะครับช่วงตรุษจีนขอให้ ทำมาค้าขึ้นทำกิจการใดให้มีแต่ความก้าวหน้านะครับ ทำงานก็ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะครับ แล้วก็ให้กิจการรุ่งเรือง ให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับปีนี้ถ้าใครรับราชการก็ให้ได้ขั้น1ขั้น2ขั้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ได้2ขั้นทุกคนนะครับ ก็นี่คือคำอวยพร จริงๆเขาอวยพรตั้งแต่วันไหว้แล้วนะครับเพราะว่า พอขึ้นปีใหม่เนี่ยจะได้เริ่มต้นด้วยอะไรดีๆใครที่ไหว้ไฉสิงเอี้ยก็ ไฉสิงเอี้ยก็เข้ามาตอน5 ทุ่มนะครับคือ5 ทุ่มมันเป็นการเริ่มวันใหม่นะครับ ก็ไหว้ไฉสิงเอี้ยไปนะครับก็คือเทพเจ้าสมบัตินั่นแหละ ชัยแปลว่าโชคลาภนะครับซิงแปลว่าเทพนะครับ เทพแห่งโชคลาภ แล้วก็ ในช่วงนี้เนี่ยก็มีข่าวไม่ดีสารพัดจริงๆเนี่ยนะครับในดวงของครอบก็บอกแต่ว่า ผมไม่เฉลียวใจที่จะมองประเด็นนี้ ก็คือ จะต้อง มีปัญหานะครับจากผู้ให้กำเนิดนะครับโดยเฉพาะแม่นะครับ แล้วผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า แม่ของเยอร์เกนคล็อปเนี่ย ยังอยู่หรือเปล่าเท่าที่ไปอ่านประวัติเนี่ยก็ทราบว่าพ่อของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ เพิ่งมาเสียชีวิต ในช่วงนี้แหละครับช่วงโควิดเนี่ยนะครับก็ขอ RIP นะครับสำหรับอลิซาเบธคล็อปนะครับ ก็ดูแล้วเป็นผู้หญิงสูงอายุใจดีนะครับ น่าจะผูกพันกันมากระหว่าง แม่ลูกนะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ RIP แล้วก็ ในส่วนของ The Kop คนหนึ่งนะครับที่กำลังสู้ เพื่อมีชีวิตต่อเพื่อออกมาปฏิบัติหน้าที่มาทำงานนะครับก็คือ ผู้ว่าสมุทรสาครนะครับ ท่านนี้ก็เป็น The Kop เหมือนกันนะครับเพราะว่า จาก ภาพที่ผมเห็นออกไป ตรวจนะครับ ไปตรวจตอนที่โควิดระบาดที่สมุทรสาครเนี่ยก็ใส่ แมสเป็นโลโก้หงส์นะครับก็น่าจะเป็น The Kop ตัวจริงคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็มาเข้าเรื่องนะครับที่ตั้งใจวันนี้ก็คือทำคลิปนี้แหละนะครับก็คือ เกมที่จำเป็นที่ต้องพิสูจน์นะครับต้องการ3แต้ม แล้วเกมนี้เป็นเกมเยือนสำหรับ liverpool กับเลสเตอร์เนี่ยนะครับ จะเตะ เวลา ทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งถ้าใคร รับ PPTV ได้เนี่ยก็เปิดช่อง PPTV ดูนะครับคู่นี้ถ่ายสดทางช่อง PPTV HD ภาพคมชัดนะครับไม่ต้องไปดูตามลิงก์ต่างๆนะครับ เตะเวลาทุ่มครึ่งของวันที่ 13 ก็คือวันเสาร์เนี่ยนะครับ ก็ น้อยมากนะครับที่ liverpool นี่เตะเร็วนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเทียบ เวลาเดียวกันเนี่ยก็อยู่ที่อังกฤษเนี่ย ประมาณสักเที่ยงครึ่งโดยประมาณนะครับ <coughs> ผลงาน ของเลสเตอร์จนถึงนาทีนี้นะครับเตะเท่า liverpool เลย 23 เกมเท่ากันนะครับ แต่ว่าเลสเตอร์เนี่ยมีแต้มมากกว่า liverpool 3 แต้มอยู่อันดับ 3 นะครับ ชนะ 13 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 6 ยิงได้ 39 เสีย 25 นะครับลูกได้เสียบวก 14 นะครับส่วน liverpool เนี่ยชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ไปถึง 5 นะครับ แล้วก็ลูกได้เนี่ยก็อยู่ที่ 44 ลูกเสียก็อยู่ที่ 29 หักลบกันแล้วเนี่ยก็ liverpool ก็มีบวก 15 เกมนี้ ถ้าไม่ชนะ ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าที่ตามหลังมาเนี่ยก็เป็นเชลซีกับเวสต์แฮมนะครับที่ตามมาติดๆนะครับห่าง liverpool แค่แต้มเดียวเท่านั้นเอง เงื่อนไขเกมนี้มันมีความจำเป็นหลายอย่างที่จำเป็นที่จะต้องชนะนะครับแล้วก็กับเลสเตอร์เองเนี่ย liverpool เนี่ยมักจะมีผลงานที่ดีนะครับ ใน 5 เกมล่าสุดของเลสเตอร์เนี่ยนะครับก็ชนะ2นะครับโดยชนะฟูลแลม ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ชนะฟูลแลมเนี่ยใน premier league นะครับ 0-2 แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ใน FA คัพนะครับ 1-3 ส่วนเสมอ2นี่ก็เสมอวูฟนะครับเสมอแบบคือเหนียวจริงๆนะครับต้องยอมรับว่าเหนียวจริง 0-0 นะครับแล้วก็เสมอเอเวอร์ตัน 1-1 นะครับ แล้วเกมที่ชนะก็ชนะลีดส์นะครับ 1-3 ส่วน liverpool เองเนี่ย ชนะ2นะครับก็ชนะเวสต์แฮมกับชนะท็อตแนมสเปอร์สกอร์เดียวกันเลยนะครับลอนดอนเนี่ยเป็นที่ที่ liverpool นี่ชอบมากเลยนะครับ ในส่วนของที่แพ้เนี่ยนะครับก็แพ้แมนยูในเอฟเอคัพนะครับแพ้ไบรตันแพ้แมนซิตี้นะครับ ก็เกมล่าสุดที่เราเห็นกันอยู่นะครับเป็นสภาพแล้วก็เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับแต่เกมนี้เนี่ยผมว่ายังไงก็เห็นอลิซงลงสนามแน่นอนนะครับ ถ้าพบกันเองเนี่ยนะครับก็เลสเตอร์ ชนะ4นะครับเสมอ3ที่เหลือเนี่ยนะครับใน20เกมหลังเนี่ย liverpool ชนะถึง13นะครับ เยอะกว่าเยอะนะครับ ส่วนใน5เกมหลังเนี่ยนะครับเลสเตอร์เนี่ยไม่มีเกมไหนเลยที่ชนะ liverpool ได้ มีบุกมาเสมอเกมหนึ่งนะครับ 1-1 นอกนั้นก็แพ้รวดเลยนะครับ ก็แพ้ 3-0 วันที่ 22 พฤศจิกา 2020 นะครับแพ้ 0-4 นะครับอันนี้ในบ้านเลยนะครับ วันที่ 26 ธันวา 19 นะครับ แล้วก็แพ้ 2-1 นะครับวันที่ 5 ตุลา 19 แล้วก็แพ้ 1-2 นะครับวันที่ 1 กันยา 2018 นะครับที่เสมอ 1-1 ก็นู่นอ่ะ30 มกราคม 2019 ใน แนวทางการเล่นเนี่ยนะครับของเลสเตอร์เนี่ยก็เล่นในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งเป็นระบบที่ โรเจอร์เนี่ยชอบนะครับก็ ตัวยืนเนี่ยคิดว่าผู้เล่นเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้แหละมีชไมเคิลมีเปเรล่า อีแวน โซยุนคู แล้วก็จัสตินนะครับ แกงรับกลางรับก็มี2คนนะครับก็อาจจะสลับกันยืนรับแล้วก็คุมจังหวะนะครับก็มีชาดูรี่นะครับ หัวฟูที่ มีปัญหาแล้วก็เข้า บอลหนักๆนะครับแล้วก็ผู้เล่นเราเจ็บประจำคงจำกันได้นะครับแล้วก็ทีละมองเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็ยืนค่อนข้างต่ำนะครับ2ตัวนี้นะครับก็คือคุมจังหวะด้วยแล้วก็เป็นเล่นตัวรับด้วยนะครับ ส่วนเล่นหลังกองหน้านะครับก็เป็นไอโยเซ่เป็นเมดิสันเป็นบาร์นส์นะครับบาร์นเนี่ยนะครับ ช่วงนี้กำลังมั่นใจนะครับไปกับบอลดีมากๆนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นวาร์ดี้นะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ยถ้าให้คาดหมายเนี่ยผมว่าก็เป็นอลิซงเบเกอร์เนี่ยแหละนะครับแล้วก็แนวรับก็เป็นเทรนต์ เป็นฟาบินโย เป็นแนท เป็นร็อบโบนะครับแต่ก็เป็นไปได้นะครับที่เราอาจเห็นโอซานคาบักนะครับเพราะว่าข้างหน้าของ ทีมเลสเตอร์เนี่ยเร็วๆทั้งนั้นเลยนะครับโอซานคาบักเนี่ยมีความเร็วนะครับจากทวิตของเจมส์เพียสเนี่ยนะครับก็ประเมินว่าคาบักเนี่ย ซ้อมดีมากนะครับ ถ้าไม่ได้ลงสนามนี่ก็ถือว่าจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากนะครับก็ดูว่าคาบักนี่จะได้ลงหรือเปล่านะครับ ส่วนแดนกลางเนี่ยจะได้เห็นเฮนโดไวนาดุมแล้วก็เตียโก้เนี่ย ยืนในแดนกลางเนี่ยพร้อมๆกันสักทีนะครับข้างหน้าก็เป็น FSM คิดว่าในใจผมเนี่ยประมาณนี้แต่ว่าเชื่อว่า มีโอกาสผิดทั้งคู่แหละสำหรับเลสเตอร์เนี่ยมันเช็คไม่ยากแต่ไม่ทราบว่าเหมือนกันว่าใครเจ็บหรือเปล่านะครับตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้ในการมองประเมินต่างๆในเรื่องของผู้เล่นนะครับ ที่ ทั้งสองทีมนี่จะจัดลงเนี่ยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่า ในช่วงนี้มีใครเจ็บบ้างนะครับ เกมนี้เนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่า liverpool เนี่ยนะครับจะ ยัง รักษามาตรฐาน ที่ ดีอยู่ได้หรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยฟอร์มเล่นกับแมนซิตี้ก็ยังดีนะครับถ้าก่อนเปลี่ยนตัวเนี่ยถือว่าดีเลยนะ คือเล่นได้สูสีเพราะว่ามันน่าจะจบด้วยเสมอกัน 1-1 ไปนั่นแหละนะครับ แต่ว่าก็ความผิดพลาดส่วนบุคคลซึ่งเกมนี้มั่นใจว่าอาริซงเนี่ย ไม่ผิดพลาดอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเครื่องหน้าของเลสเตอร์เนี่ยจะ pressing ได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดซ้ำนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยเตะประมาณเที่ยงนะครับอากาศหนาวยังไงเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับกรณีอาริซง แล้วก็ human error ตอนนี้นะครับที่ต้องลุ้นก็คือ เราจะใช้เซนเตอร์คู่ไหนนะครับเป็นแบบที่ผมคาดไหมก็คือเป็นแฟบกับโอซานคาบักนะครับ ก็ยังเป็นไปได้นะครับแต่ว่าเบนเดวิสเนี่ย เจมส์เพียสไม่ได้กล่าวถึงสักเท่าไหร่ผมก็เลยไม่แน่ใจนะครับก็คิดว่า ถ้าเป็นการจับคู่ระหว่างฟาบินโยกับโอซานคาบักเนี่ยนะครับแดนกลางเราก็จะมีคุณภาพมากขึ้นนะครับการบีบพื้นที่มันจะได้ให้เตียโก้เนี่ยนะครับไม่ยืนต่ำจนเกินไป เพราะจุดบกพร่องของเตียโก้ก็คือ จังหวะของการเข้าบอลเนี่ยเสียฟาวง่ายนะครับก็คล้ายๆกับมิลเนอร์นี่แหละนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละคือผู้เล่นตัวเล็กแล้วก็อ่านจังหวะแล้วก็ชิงจังหวะเหมือนดวลปืนนะครับ ความเร็ว ในลีกอังกฤษกับเยอรมันเนี่ยมันแตกต่างกันพอสมควรก็ทำให้เตียโก้เนี่ยแม้ว่าดักบอลหรืออ่านทางบอลดีมากๆนะครับหลายคนมาบ่นว่าเตียโก้เล่นไม่ดี คือผมมองว่าแนวทางการเล่นเนี่ยมันอยู่ที่ใช้งานนะครับ เอาเตียโก้เนี่ยไปเล่น holding เนี่ยเสียของนะครับ ก็ ถ้าเอาเตียโก้เนี่ยมาเล่นเบอร์ 8 หรือไปยืนสูงเลยนะครับ เล่นเบอร์ 8 ดีที่สุดแล้วนะครับ ส่วนแดนหน้าเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับก็คือชุดนี้แหละนะครับ แล้วให้ทายสกอร์ในเกมนี้เนี่ยผมมั่นใจว่า liverpool เนี่ยชนะนะครับ มั่นใจเลยนะครับ อยากหน้าแตกเหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับส่วนโอกาสเสมอมีนะครับโอกาสแพ้มีแต่ไม่มากนะครับ เพราะว่า แนวทางและวิธีการที่ liverpool ใช้กับเลสเตอร์เนี่ยนะครับ ก็เป็นทางที่ทางโรเจอร์เองเนี่ยยังแก้ไม่ตกนะครับสำหรับวิธีการเล่นของ liverpool แล้วก็ดูลึกๆจริงๆแล้วใน liverpool เนี่ยมีมิติการเล่นที่มัน มีส่วนแตกต่างจากที่ผ่านมาเนี่ยพอสมควรนะครับ เราต้องมองข้ามเกมที่มันจบไปแล้วมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้นะครับก็มองเกมปัจจุบันนะครับพอทำปัจจุบันดีเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเบรกสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะไต่ขึ้นไปแต่ว่าไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าจะไปเบียดลุ้นกับแมนซิตี้แล้วนะครับคือทำใจไปโฟกัสกับ UCL แล้วก็โควต้า top 4ดีกว่าครับสวัสดีครับ